ขออย่ากเกลียด พีช พชรกับแฟชั่นเซ็ตล่าสุด เพื่อนในวงการแซวเพียบ คงไม่มีใครกล้าทำแบบนี้แล้ว พีช พชรลงภาพเซ็ตล่าสุดสุดเฟี้ยวสุดกวนจนแฟนๆ และเพื่อนพ้องในวงการแซวสนั่น ขนาดมากกี้ยังบอกคงไม่มีใครที่ทำได้แบบนี้แล้วจริงๆ แม้จะออกมายอมรับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับนางแบบหน้าเก๋ มินนี่ พัทยา แต่หากใครที่ติดตาม ไอ จี ของนักแสดงหนุ่มพีช พชร ก็จะไม่ค่อยเห็นเจ้าตัวอัปเดตเรื่องราวความรักสักเท่าไหร่ เจ้าตัวมักจะลงแต่ภาพติดๆ ภาพแฟชั่นและภาพกิจกรรมที่ตัวเองทำบ้างเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ล่าสุดหนุ่มพีชทำเอา ไอ จี แทบแตก แฟนๆ และเพื่อนพ้องในวงการต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ ให้กับภาพถ่ายแฟชั่นเซ็ตล่าสุด ที่เจ้าตัวถ่ายแบบชุดออกไปข้างนอกของแบรนด์ดัง ซึ่งเซตนี้มันสุดเฟี้ยวสุดกวน ถึงขั้นที่มากกี้ราศียังต้องแซวว่าคงไม่มีใครกล้าทำแบบนี้แล้วจริงๆ นอกจากนี้ด้านเพื่อนพ้องในวงการ คนอื่นๆก็ยังแวะเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ จะกวนแค่ไหนไปชมกันเลย อืม แอดว่าคนหน้าตาดีอะเนาะ ทำอะไรทะเลนทะเลนหน่อยก็ไม่ผิดไม่แปลกหรอกค่ะ ยังไงก็น่ารักเนาะ อืม แต่ก็ต้องเป็นเขาคนเดียวนะที่ใส่แบบนี้แล้วดูดีอะ ถ้าคนอื่นใส่หรือว่าอย่างแอดใส่นี่คงจะแบบโอ้แม่เจ้าดูไม่ได้ดูไม่จืดจริงๆอะค่ะ แต่ว่าน้องเขาก็ใส่ออกมาแล้วดูดีนะ ถึงความหล่อเขาแบบยังไงก็ยังเป็นความหล่อถึงจะใส่แล้วแบบว่าทำให้ดูเฉมๆหรือว่าเฉยๆหรือว่าดูโก๊ะๆอะไรแบบเนี้ย แต่ความหล่อมันทะลุมิติจริงๆค่ะ ชอบน้องเขาอะค่ะ อืม ชอบตั้งแต่วัยรุ่นพันล้านแล้วแหละ แล้วก็ศักรินทร์ตูดหมึก ชอบมากๆเลย คนอะไรเล่นได้กวน ส้นทีนมากๆ ขออภัยในความไม่สุภาพนะคะ